สวัสดีเช้าวันที่ห้ากันยายนนะ นะ ตอนนี้เรือเราก็ มาถึงชายฝั่งประเทศ สเปนแล้วนะ นี่เรือเราจะถึงที่สเปนวันนี้แหละตอนบ่ายๆเย็นๆนะ อาจจะมีข่าวว่าเราจะเทียบเลยหรือเปล่าไม่รู้อะ ตอนแปดโมงเช้าเลยมีสเวลนิดหน่อยอะตรงนี้มีเกาะ นะเนี่ย เจอเกาะแล้ว เป็นแผ่นดินใหญ่นะ งานก็เริ่มครับวันนี้ก็จะเตรียมความพร้อมนะเตรียมเชือกเตรียม อุปกรณ์สำหรับการ เข้าเทียบท่านะ ทางเจ้าหน้าที่เมืองท่าประเทศสเปนครับเขา เลือกเรือเรานะมา ฝึก น่าจะมาฝึกดิวฝึกการช่วยชีวิตหรือสักอย่างนี่นะ ไอ้เจ้าหน้าที่เขาโรยตัวลงมาจาก ฮอที่นะเอาเครื่องไม้เครื่องมืออะไรลงมาด้วยนะ ชายฝั่งประเทศสเปนนะ เสียงค่อนข้างดังนะเสียงฮอเนี่ย ห้าพันเมตรนะ ถ่ายแล้วถ่ายแล้วเลย ถ่ายรูปเลยนะ แย่มากแย่มากก็ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ฝึกลอยตัว เรียบร้อย เสร็จภารกิจแล้ว เขามาขอ ฝึกกับเรือเราฮะฝึกการ ผู้ ช่วยเหลือผู้ บาดเจ็บว่าจากเรือนะ แล้ว เขาก็ใช้หุ่นนะ ลอยมาจากเครื่องบินนะมาจากฮอแล้วก็มาลงไว้ที่เรือเราแล้วก็ มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็มาคอยช่วยเหลือจากข้างล่างนะแล้วก็ ใช้รอกดึงขึ้นไปนะอ่า โอกาสดีเลยวันนี้ ก่อนที่จะเข้า เมืองท่าอาวิเลสนะเช้าๆนะ ตอนแรกเขานึกว่ามาทำอะไรฮะเขาติดต่อกับกัปตันนะ เรือเราก็ยังวิ่งฟูลตลอดนะอ่ะ ฝึก เป็นครั้งแรกครับที่เจอนี่นะ เจ้าหน้าที่เขาก็ friendly ดีมาก นี่เรือเราก็ แจ้งวันว่า notice จะถึง Port Aviles ประเทศสเปนนะตรงนี้เป็นชายฝั่งประเทศสเปนนะนี่นะ น่าจะ ประมาณบ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงนะน่าจะเรือน่าจะเรือเราน่าจะมาเทียบไปนะ เพื่อที่ชาร์จสินค้าเป็นเพชรโค้กเนี่ยนะห้าหมื่นห้าตันเนี่ย จากอเมริกานี่นะ วันนี้ก็ ใกล้ เมืองท่าเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะ ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเลยนะ ช่องทางเดินเราก็ สีสันสวยงามครับตรงนี้เขาเรียก snap back zone นะนะ นะฮะ ไม่ใช่ว่าทาสีให้สวยงามไม่เฉยนะครับมีมันมี ความหมายหน้าที่ของมันอยู่ก็คือเราต้องเดิน ช่องทางเดินเนี่ยฮะ นะเวลา มีคลื่นลมแรงเขาก็จะมี lifeline มี lifeline มาเกี่ยวไว้กับช่องตรงนี้ตรงตะขอนี่นะ ตลอดตลอดแนวถึงหัวเรือด้วยนะ ช่องทางเดินนี่ก็จะ ปูด้วยทรายหยาบเพื่อที่จะให้ กันลื่นนะ ก็จะมี lifeline ตลอดถึงแถวเรือเราก็ใช้ harness นะเกี่ยวนะ ในกรณีที่มีคลื่นลมแรงที่ต้องการที่จะไป บน deck หัวเรือเนี่ยก็มี เอาตะขอมาเกี่ยว กับ lifeline เนี่ยเอา harness นะห่วง เป็นการ safe อย่างหนึ่งนะฮะนะเป็น นี่ เป็นกฎของโซลาร์เลยฮะ แล้วก็ เป็น safe zone นะนะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งฮะเราจะรับนำร่องนะที่ อาวิเลสเนี่ยนะเขาบอก สิบ สี่นาฬิกาเจ็ดนาที นำร่องจะขึ้นเรือเรานะ ตรงนี้เลยครับนะน่าจะเทียบตรงนี้แหละอ่าว ตรงเนี้ยข้างหน้าเนี่ยนะเป็น เมืองอยู่ตรงนี้ น่าจะเป็นเมืองไม่ใหญ่อะ เอาเพชรโค้กมาส่งน่าจะเป็นโรงงานไฟฟ้าหรือโรงงานถลุงเหล็กนี่แหละนะ ลมค่อนข้างแรงครับวันนี้ ลมแรงมากเลยเนี่ย ใกล้จะถึงท่าเรือแล้ว อีกใช้ประมาณสัก สามสองสามชั่วโมงก็น่าจะเทียบเสร็จนะฮะ เรามีกำหนดการว่าจะรับ น้ำมันเลยฮะ น้ำมันแก๊สออยล์นะร้อยห้าสิบตันนะ เดี๋ยวเยี่ยนเขาแจ้งมากันนะ เอามาเป็นรถ มาเป็นรถบัสเลยฮะนะ ใส่รถบรรทุกมา ลมแรงทีเดียว ครับ back zone นะ ช่องทางเดินก็จะ โรยด้วยทรายหยาบนะสำหรับกันลื่นนะเราก็จะเดินตามช่องทางเนี่ย ตลอดหัวเรือท้ายเรือเลยนะ สีเหลืองตัดกับสี แดงสีเขียวนี่ มองเห็นชัดเลยนะ ตอนนี้เราก็รับนำร่องเรียบร้อย เตรียมใช้เครื่องแล้ว ดูจาก กล้องวงจรปิดนะเรือนำร่องมาส่งนำร่องขึ้นเรือใหญ่เรียบร้อย เรือเราก็กำลัง approach เข้าท่า เตรียมรับเชือกเรือทัก อันนี้เครื่องจักรใหญ่เดินหน้าเบามากครับ H low ahead อยู่ที่ สี่สิบสามรอบแล้ว ฟ้าเราก็ เดินสองเครื่อง เตรียม เทียบท่า เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีตอนนี้ นี้เครื่องจักรใหญ่วิ่งรอบ แปดสิบห้าครับ Full Speed Ahead นะฮะ รับนำร่องเรียบร้อยฮะเตรียมรับเรือทัก เชือกเรือทักฮะ ชายหาดด้วยฮะเนี่ย
สาวสาว
สาวๆเนี่ยมาใกล้ๆเนี่ย กำลังแก้ผ้าอยู่ครับ เยอะแยะเลยฮะเนี่ย ใกล้กับท่าเรือใกล้กับหมด น่าสนเรื่องนี้นะครับ น่าสนน่าสนลมแรงสักหน่อย เรือเรากำลัง มุ่งหน้าเข้าท่าเรือแล้วนะ น่าจะอยู่ใกล้ๆกับตัวเมืองนี่แหละนะ เรือนะ โอ้นี่ฮะ พรุ่งนี้วันเสาร์นะ วันอาทิตย์เขาไม่ทำงานครับเราก็ ให้มาตำส้มตำเท่านี้ก็ได้จะดีฮะ <laughs> นะ นะฮะ สาวเล่นน้ำเต็มเลย คลื่น แรง วันหยุดน่าจะมีกิจกรรมให้ เล่น เยอะแยะนะวินทรง windsurf ลุงก็ตกปลา เออท่าเรือ บ้านเรือนดูสงบดี ชายฝั่งทะเลอย่างเงี้ย เออเรือทักก็เรา เข้ามาเริ่มเงียบแล้วก็ขึ้นนะก็ตรง water break เนี่ยตรงข้างหน้านั่นลมแรงมากเลย ตรงประภาคารนะตี มีบ้านพักตากอากาศ วันศุกร์วันนี้ ก็ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะ อ่ะเราก็ เรือเราก็ เทียบท่าเสร็จเรียบร้อย เมืองท่าอาวิเลสประเทศสเปนนะ สีสันสวยงามของประเทศ เราเข้ามาสุดซอยแล้วกันเนี่ยนะ มีป่าเป็นหย่อมนะตรงนี้ก็เป็น ภูเขาหินปูนนะ นะ น่าจะเป็น เสาของกังหันลมนะครับเนี่ยเตรียมส่งออกนะ นี่น่าจะเป็นโรงงานม้วน โรงงานสำหรับทำ เสากังหันลมเนี่ยนะ เราเอา จากโค้งมาส่งที่นี่ ทาง เจ้าหน้าที่ของเรือเราก็กำลังทำ draft survey กันอยู่นะก่อนที่จะ discharge สินค้านะ ส่วน engineer เราก็ตรวจเช็คระดับน้ำมันใน ถังนะ ว่า ถังเดียว สี่ซ้ายครับ เตรียมวัด ระดับ ความเข้มของน้ำ gravity นะ เอช จี ครับ ก็แต่น่าจะใช้เวลาอีกสัก หน่อยนึงนะก่อนที่จะทำการ discharge สินค้านะ เคลียร์เอกสารเคลียร์ เจ้าหน้าที่ศุลกากรอะไรเรียบร้อยนะครับ เรือปลาเรือปลาประเทศสเปนนะ อยู่ทางตอนเหนือครับตอนเหนือของ ประเทศสเปนเลยครับเมืองนี้นะ แถวบินเบาตรงนี้นะ ตรงนี้น่าจะเป็นโรงงานโรงไฟฟ้าครับนี่นะ ของควันอยู่นี่นะ ก่อนหน้านี้เขาก็มาส่งไว้แล้วเนี่ยกองพะเนินอยู่นี่ถ่านโคกนะ ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหนบ้างแต่เราเอามาจากอเมริกาจาก port เท็กซัสซิตี้นะ port โรงงาน port sludge มี discharge sludge ด้วยครับวันนี้นะ มาเอาที่ เรือเรา อ่าวันนี้ก็มี provision มาด้วยนะ อ่าอ่า provision มาด้วย เราสั่งค่อนข้างเยอะนะหลายพันเหรียญอยู่ สำหรับเสบียงนะเตรียมไป port หน้านะถึงนู่นละใส่ อเมริไอแคนาดาโน่นนะ เราจะจะรับตรงนี้ support ไปนะอ้าว
ซ้ายหนึ่งสามหกขวาสี่สองครับ ขายเท่าไหร่นะ
เนี่ยเป็นถ่านเพชรโคกนั่นเลยครับเนี่ยถ่าน นะเป็นโรงงานไฟฟ้าครับโรงไฟฟ้านะครับเพื่อเป็นโรงงานถลุงเหล็กนะนะ เจ้าหน้าที่
ครับพี่หนึ่งเจ็ดแปดเลย
ถ้าครับก็จะวุ่นวายหน่อยกับเจ้าหน้าที่นะ
เอ่อพี่ต้นกลครับพี่มี spare ของห้องเครื่องมาส่งครับพี่ลองพี่พี่ลองรบกวนดูตรงตรีงเลยกลับขวาหน่อย
มี spare ม อุปกรณ์เครื่องมือที่เราสั่งไว้ครับมาส่งให้ครับผม นี่มี spare ของห้องเครื่องมาส่งอะเรือเทียบก็มาทันทีเลยนะ เราจะไว้ตรงท้ายระวางห้านะครับใช้เครนเรือระเบิดนะ พอดีว่าจะ สวิงเครนออก seaside พอดีฮะก็เราจะ ยกกันเลยทีเดียวทั้งบอลทั้ง bond store ทั้ง provision เนี่ยจะมาพร้อมกันเลยนะนะ กันหนักพอสมควรนะไม่รู้ว่าคืออะไร
อ่าดินดิน
สองร้อยสี่สิบเก้ากิโล
น้องตาดิ้งอยู่คนเดียวใช่ไหม ครับตาดิ้งอยู่คนเดียวครับ ทราบทราบไอ้
มูลค่า
survey เขาไม่ได้ไปด้วยใช่ไหม
สี่พัน
survey มาด้วยครับพี่
ห้าร้อย
ที่ตอนนี้อยู่ผมสองคน
ห้าจุดสามสอง ยู เอสดอลลาร์ครับเนี่ยกล่องนี้นะ
ทราบทราบเอายอดน้อยๆอ่ะอยากได้ยอดน้อยๆอ่ะโดยเฉพาะสี่ขวาสองซ้ายอ่ะ
อะไรก็ Infinity
ครับสี่ขวาสองซ้าย หย่อนไปไม่ต้องถึงก็ได้นะ
มีโหวุ่นวายครับวันนี้ เรือเทียบก็วุ่นวายทันทีเลยเนี่ยนะ <laughs> มีรถมารับขยะอีกต่างหากอะมี discharge sludge อีกโหวุ่นวายน่าดู เดี๋ยว เดี๋ยวอันดับแรกเราจะรับ spare เครื่อง ห้องเครื่องก่อนนะ ไม่เพื่ออะไร อ๋อ รู้แล้วครับรู้แล้ว เคเบิลนะเคเบิลของแก๊ปนะที่มีปัญหาเมื่อ port ที่แล้วนะมันขาดนะเขาก็ให้มาสองบนสองม้วนนะ ครับ เคเบิลเนี่ยตัวปัญหาเนี่ยเคเบิลสายไฟสำหรับ operate cargo grab เราเนี่ยนะ มาถึงแล้วสองม้วนแล้วเชียว เนี่ยส่งมาจากเยอรมันนะเนี่ยฮะ
สามโอสามโอต้นเรือ
ตอนแรกว่าส่งไปอเมริกาก็มารับเอาที่นี่เลยดีกว่า
สามโอสามโอต้นเรือ
ครับพี่
เอ่อพี่ต้องการให้น้องไปอยู่กับดีนหน่อยดิ
ใช่ครับพี่สักครู่นะ
สวยมา
อ่าพี่ต้นเรือพี่ต้นหล่น
ส่งของเรานะ <laughs> มาส่งสายไฟ นี่ของปากเรือเหรอ โอ้แรงของใหม่นะ มันต้องเติมน้ำมันบ่อยๆอ่ะถึงจะอยู่ได้นาน <laughs> ของเราจะเตรียมเปิดฝาทำสินค้ากันแล้วนะ เสียง เสียงดังอ่ะ มีอะไรผิดปกติป่ะ เปิดไม่ขึ้นนะสงสัยจะสายแตกหรือก็ปั๊มตัดนะ
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันขึ้นอะไร
ฮะ วันนี้เราก็ เตรียม เตรียม น้ำยาสำหรับล้าง ถ่านโครกนั่นนะ ซัพพลายเออร์เขาก็มาละเตรียมไว้ทั้งหมด น่าจะปั๊มตัดนะว่านะฟัง
ค่อยเบรกครับค่อยๆเบรก เบรกยาวครับเบรกยาว
ไปฝั่งโน้นเลย
ไปกลับซ้ายเลยนะไปกลับซ้ายเลย
อ่าสามโอส่งวิทยุต่อหน่อยสามโอ
เอาหนึ่งกับสามก่อนครับเปิดระวังหนึ่งกับสามก่อน
อ่าที่เหลือเอางมได้ที่เหลืองมได้เอาหนึ่งกับสามเต็มก่อน
เป็น
ครับที่เหลือเอาแค่งุ้มครับที่เหลือแค่งุ้ม
สายไฟอะสายไฟนะ
หนึ่งกับสามเปิดฟูถ้ามันงุ้มได้ไหม
สองหล่นนี่ก็ประมาณแสนกว่าบาทแล้วครับพี่นะ
พี่มันเปิดได้แค่สองสายครับตอนนี้
สายเคเบิลแก็บก็ กำลังต่อกันแล้วนะ เอาของใหม่มาเนี่ย
พี่นุ่มพี่นุ่มเบี้ยวบนเลยพี่เบี้ยวบนเลยบริษัทแล้วเดี๋ยวผมสวิงที่เราแล้วพี่
งานรถสิบล้อ ขายซิมก็มี สตาร์ทปั๊มแล้ว
ตัวจนครับอ่าตอนนี้จะสตาร์ทปั๊มนะครับ
บาลัด
โอเคสตาร์ทได้เลย
ปั๊มถังสลัดนะ
ไอเตรียมไอ้พวกซูเปอร์อะไรไว้ให้ดีนะ
ครับผมเตรียมไว้หมดแล้วครับ
โอเคสตาร์ทได้เลยสตาร์ทได้เลย
โอเค ก็ไม่เยอะครับไม่เยอะแต่ทำเป็นพิธีนะเพื่อที่จะเอาเซอร์นะ
เอาเลยซีซีเอาเลย
ครับ น่าจะได้สัก
สมมติเรายังชักธงแดงอยู่ใช่ไหมตอนนี้
สามสี่คิวนี่นะ
ยังครับยัง
ให้ใครขึ้นไปชักธงแดง
สื่อสาร ก็จะลำบากนะฮะ บางทีคนแถวนี้ก็ก็พูดอังกฤษไม่ค่อยได้นะ แต่ เราก็ <laughs> คนขายซิมการ์ดนะ พรุ่งนี้เขาจะเอาน้ำมันมาส่งนะตอนตีสี่นะ ใส่รถทักมาฮะรถบรรทุกมาประมาณสี่รถบรรทุกอ่ะไอ้หกรถบรรทุกอ่ะร้อยห้าสิบตันนี่นะ
อ่าสามโอสามโอ เอาบินไหมที่ไหนพี่จะดูไหน
โอเค
ครับพี่ครับโอเค
เขาจะต่อไปเลยฮะพรุ่งนี้เช้าก็จะรถ
อ่าหนหนว่างไหมหน
มาเสียบไปเลยใช่ไหม ได้ไม่มีปัญหา เพราะวาล์วเราก็ปิดไว้อยู่
ครับพี่ต้นเรือครับต้นหนตอบครับ
บรรยากาศยามเย็นฮะท่าเรือพอร์ตอาวิเลสประเทศสเปนนะ นะโอ้โหฮะดู น้ำลงเยอะมากเลยนะ ประมาณประมาณหกเมตรได้นะจาก แต่ว่าตอนมันขึ้นมันก็ขึ้นสูงนะผมก็ว่านะ อันนี้แทบกระโดดกระโจนเข้าไปบนท่าได้เลยฮะเนี่ย ตอนเย็นวันนี้ยังไม่ทำสินค้าแต่ เราเปิด เราวางรอไว้แล้ว ไม่รู้ว่าเขาจะเริ่ม คอมเมนต์กันกี่โมงนะ ที่เราใช้ เครนบกครับกับแกบของท่านะฮะนะ ไม่ได้ใช้ของเรานะ เราก็ตีออกซีไซด์ไปแล้ว นี่สองทุ่มแล้วตะเวตะวันยัง ไม่ตกดินเลย แล้วสลัดนะ สลัดปั๊มไปสัก สามชั่วโมงได้ไปห้าคิวนะ <laughs> คงไม่รอแล้วล่ะจะปลดสายเลิกกันละ แบบสลัดวันนี้ ตรงท่าเรือครับมีหอยนางรมเยอะแยะเลยมันจะใหญ่นั่นเลยนะ โอ้มีโอกาสเราไปแซะนะ เพิ่มชูกำลังหน่อยฮะ หอยนางรม บางที่เขาจะมี หอยแมงภู่ครับเยอะครับข้างท่าเรือนะฮะแถวอิตาลีแถว port เจนัวแถว เวอร์ เซราโน เมื่อก่อนเคยลงไปแซะตรงเนี่ย หอยนางรมมันตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ยนะ แสดงว่าไม่มีคนกินในแถวเนี้ย ก็บอกว่ามีข้างหน้านี่มีร้านอาหารนะ อยากจะออกไปสัมผัส บรรยากาศ ตอนเย็นๆ เมือง อาวิเลสหน่อยเลย ที่นี่ใช้เงินยูโรตัวนี้นะ ประเทศสเปนนี่ ไม่รู้ว่าแถวนี้มี ทีมฟุตบอลอะไรที่ดังๆบ้างนะแถวอาวิเลสนะน่าจะเป็น ทีมอะไรนะ ทีมบินบอลเบาบินเบา บินเบา นี่ก็สลัดแมนก็น่าจะไปแล้วดูแล้วก็ไม่ได้เยอะก็ได้สี่ห้าคิว <laughs> ช้าครับปั๊มเรามันปั๊มช้า คงไม่รอแล้วล่ะแต่ถ้านานกว่านี้ก็จะชาร์จเราคิดว่าชั่วโมงเรา ว่างั้นนะ ก็เราน่าจะพอแค่นี้